เช้าๆแบบนี้หลายคนคงนึกถึงกาแฟสักแก้ว แต่ถ้ากาแฟแก้วโปรดที่ชงเองที่บ้านกลับมีรสชาติ แปลกๆล่ะคะ บางทีก็เปรี้ยวจี๊ดจนต้องทำหน้ายู่ บางทีก็จืดชืดเหมือนเทน้ำเปล่าใส่ถ้วย หรือแย่กว่านั้นคือมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ป้าแนนซี่กับลุงแม็กรู้เลยว่าความรู้สึกนี้มันจี๊ดขนาดไหน เพราะกว่าจะมาถึงวันนี้ เราก็ผ่านประสบการณ์ชงพังมานับไม่ถ้วนค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง กับผม ลุงแม็ก
และป้าแนนซี่ค่ะ วันนี้เราจะมานั่งจิบกาแฟสบายๆ แล้วเล่าถึงความลับที่หลายคนอาจมองข้ามไป เกี่ยวกับการชงเอสเปรสโซ่ที่บ้าน ให้ได้รสชาติระดับคาเฟ่กันค่ะ คุณผู้ฟังคะ หลายคนอาจคิดว่าการชงเอสเปรสโซ่ที่บ้านมันยากเหลือเกิน หรือต้องมีเครื่องราคาแพงๆ เท่านั้นถึงจะอร่อยใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วการทำช็อตเอสเปรสโซ่ดีๆ เนี่ย มันเหมือนงานฝีมือที่ต้องอาศัยการฝึกฝนและเวลาในการขัดเกลาค่ะ
ถูกต้องเลยครับป้าแนนซี่ เอสเปรสโซ่ต่างจากกาแฟดริปตรงที่มันใช้เมล็ดที่คั่วเข้มกว่าเล็กน้อย และบดละเอียดมากๆ แล้วก็อาศัยแรงดันและอุณหภูมิที่แม่นยำของเครื่องชง ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้มันเป็นความท้าทายที่น่าสนุก
คุณผู้ฟังเคยไหมคะ ที่ซื้อกาแฟบดสำเร็จรูปมา แล้วชงเท่าไหร่ก็ไม่หอมเท่าคาเฟ่ นี่คือข้อผิดพลาดอันดับต้นๆเลยค่ะ เพราะเอสเปรสโซ่เนี่ย ชื่อมันสื่อถึงขนาดการบดไม่ใช่ชนิดของเมล็ดกาแฟนะคะ
ใช่แล้วครับ การบดเองสำคัญมาก เพราะการบดสดๆ จะช่วยเพิ่มพื้นที่สัมผัสของเมล็ดกาแฟทำให้ได้รสชาติออกมาเต็มที่ และป้องกันกาแฟของเราหืนเร็วด้วยครับ เมล็ดกาแฟสำหรับดริปหรือ French Press ก็คือเมล็ดเดียวกับเอสเปรสโซ่แหละครับ แค่ขนาดบดต่างกัน
และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ อายุของเมล็ดกาแฟค่ะ อย่าเพิ่งชงเร็วเกินไป รอสัก ห้า วันหลังคั่ว เพื่อให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ระเหยออกไปก่อน ไม่งั้นจะได้รสชาติเหม็นหืนไม่น่าพิสมัยเลยนะคะ แต่ก็อย่าเก็บไว้นานเกินไปค่ะ ทางที่ดีคือ ชงภายใน สาม สัปดาห์หลังคั่ว ถ้ากาแฟเก่ากลิ่นจะแปลกๆ ไม่มีครีม่า ฟองกาแฟสีดอง ด้านบน แล้วก็รสชาติก็อ่อนหรือเปรี้ยวแปลงค่ะ วลีเด็ด บดละเอียดไปก็ช็อตตาย บดหยาบไปก็จืดชืด
แล้วอย่าลืมทำความสะอาดเครื่องบดด้วยนะครับ คราบน้ำมันจากเมล็ดกาแฟ และผงกาแฟเก่าๆที่ติดอยู่ จะทำให้กาแฟแก้วต่อไปของเรามีรสชาติเพี้ยนไปได้ครับ ลองใช้ข้าวสารเล็กน้อย บดในเครื่องเพื่อช่วยดูดซับน้ำมัน และสิ่งสกปรกก็ได้นะครับ
คุณผู้ฟังคะ คิดว่าการตวงกาแฟเป็นเรื่องง่ายหรือคะ หลายคนใช้ช้อนตักเอา แต่การทำเอสเปรสโซ่เนี่ยมันคือความแม่นยำล้วนๆเลยค่ะ การตักกาแฟแต่ละครั้งมันไม่เท่ากันหรอกนะคะ เพราะขึ้นอยู่กับขนาดการบด ชนิดเมล็ด หรือการคั่ว
ใช่เลยครับ ตาชั่งดิจิตอลคือเพื่อนซี้ของบาริสต้าที่บ้านเลยครับ มันช่วยให้เราตัดตัวแปรที่ไม่รู้ไปได้เยอะเลย และสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือ Brew Ratio หรืออัตราส่วนการชงครับ
Brew Ratio คือความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักของผงกาแฟที่เราใส่กับน้ำหนักของกาแฟที่ไหลออกมาจากเครื่องสำหรับเอสเปรสโซ่ทั่วไป เราจะใช้อัตราส่วน หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่ง ต่อ สองจุดห้า ค่ะ ทุกหยดมีค่า ทุกกรัมมีความหมาย ถ้าเราชง double shot หกสิบ มิลลิลิตร โดยใช้กาแฟ สิบแปด กรัม รสชาติก็จะต่างจากใช้ ยี่สิบสี่ กรัมอย่างชัดเจนเลยค่ะ วลีเด็ดคือ ตาชั่งไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือตัวช่วยสร้างความสม่ำเสมอ
ป้าแนนซี่ครับ หลายคนอาจสงสัยว่าการแทมป์มันคืออะไรกันแน่ มันก็คือการอัดผงกาแฟให้แน่นเป็นก้อน ในตะแกรงรองกาแฟ หรือ Portafilter นั่นแหละครับ
ถูกต้องค่ะ วัตถุประสงค์หลักของการแทมป์คือการสร้างแรงดันเพิ่มเติม เพื่อให้กระแสน้ำไหลผ่านก้อนกาแฟอย่างสม่ำเสมอทำให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้น การแทมป์ที่สมบูรณ์แบบคือการใช้แรงกดที่เท่ากันทั่วทั้งก้อนกาแฟ ไม่มีจุดไหนแน่นน้อยกว่าจุดอื่นเลยค่ะ
สำหรับเทคนิคที่ถูกต้องนะครับ วาง Portafilter บนพื้นผิวที่เรียบ หรือใช้แท่นรอง จากนั้นวางนิ้วโป้งและนิ้วชี้กดลงไปที่ฐานของ tamper โดยใช้แรงกดประมาณ สามสิบ ปอนด์ครับ สิ่งสำคัญคือ อย่าบิดมือขณะกด เพราะจะทำให้ก้อนกาแฟไม่เรียบเสมอกัน และที่สำคัญยิ่งกว่าคือ อย่าใช้แรงกดไม่สม่ำเสมอ วันไหนตื่นเช้าก็กดแรงหน่อย ตกบ่ายก็เริ่มอ่อนแรงลง แบบนี้กาแฟก็ออกมาไม่เหมือนกันทุกแก้วสิครับ
เหมือนเราตอกตะปูเลยค่ะ ถ้าตอกเบี้ยว ตะปูก็หัก การชงกาแฟก็เช่นกัน การแทมที่ผิดวิธีอาจจะเกิด Channeling หรือน้ำไหลผ่านกาแฟเป็นช่องๆ ทำให้รสชาติทั้งเปรี้ยวและขมในแก้วเดียวกันได้ค่ะ วลีเด็ดคือ แทมดีมีชัยไปกว่าครึ่ง คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของเอสเปรสโซ่คือน้ำค่ะ ดังนั้นคุณภาพน้ำจึงสำคัญมากๆเลย ควรใช้น้ำกรองนะคะ เพราะน้ำกรองจะช่วยขจัดของแข็งที่ละลายน้ำได้ ซึ่งอาจทำให้เครื่องอุดตัน และส่งผลต่อรสชาติกาแฟของเราได้ค่ะ
แต่มีข้อควรระวังนะครับ ไม่ควรใช้น้ำบริสุทธิ์สูง เช่นน้ำ อาร์ โอ หรือน้ำกลั่น เพราะน้ำที่บริสุทธิ์เกินไป อาจกัดกร่อนเครื่องชงของเราได้ และมันยังอาจดึงสารตกค้างจากท่อน้ำหรือตัวเครื่องออกมา ซึ่งจะทำให้เสียคุณสมบัติของน้ำบริสุทธิ์ไปเปล่าๆครับ
เครื่องเอสเปรสโซ่ก็เหมือนร่างกายเราค่ะ ถ้าดื่มน้ำไม่สะอาด กินของสกปรกเข้าไป ก็ป่วยเอาได้ง่าย ๆ ความร้อนและความชื้นในเครื่อง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์แบคทีเรีย และเชื้อราชั้นดีเลยนะคะ นอกจากจะทำให้กาแฟรสชาติแย่แล้ว ยังอาจทำให้เราป่วยได้อีกด้วย
ดังนั้นการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอจึงสำคัญมาก ๆ ครับ ทั้งตะแกรงรองกาแฟ หัวกรุ๊ปชง การสตีมนม และถาดรองน้ำทิ้ง อย่าลืมล้างน้ำเปล่า หรือว่า purge น้ำทิ้งเล็กน้อย ก่อนชงแต่ละช็อตด้วยนะครับ เพื่อทำความสะอาดผงกาแฟที่ค้างอยู่ และรักษาอุณหภูมิของเครื่องให้คงที่ด้วยครับ
หลังจากพยายามมาทั้งหมดแล้ว ถ้าเอสเปรสโซ่ของคุณยังมีรสชาติเปรี้ยวแปร่งอยู่แล้วก็ ส่วนใหญ่หมายความว่ากาแฟถูกสกัดน้อยไปค่ะ น้ำไหลผ่านเร็วเกินไป คุณอาจจะต้องบดให้ละเอียดขึ้น
แต่ถ้ามันขมจัดหรือเฝื่อนเกินไป นั่นแปลว่ากาแฟถูกสกัดมากเกินไปครับ น้ำอยู่ในกาแฟนานนานไปหน่อย คุณอาจจะต้องบดให้หยาบขึ้น หรือลดเวลาการสกัดลงครับ
แล้วครีม่าล่ะคะ บางคนชอบ บางคนไม่ชอบ ครีม่าคือชั้นฟองสีทองด้านบนของเอสเปรสโซ่ที่เกิดจากไขมัน น้ำมัน และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อโดนความร้อนและแรงดันสูงๆ ก็จะกลายเป็นกรดคาร์บอนิก ซึ่งมีรสขมโดดเด่นค่ะ บางคนจึงเลือกที่จะตักครีม่าออก เพื่อให้ได้รสชาติที่สมดุลและกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครชอบรสชาติเฉพาะตัวของมัน ก็เก็บไว้ได้เลยนะคะ
การชงกาแฟก็เหมือนการเดินทางครับ ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เรียนรู้ แล้วเราจะเจอแก้วโปรดที่เป็นของเราจริง ๆ ครับ
หวังว่าเคล็ดลับดีๆ ที่ป้าแนนซี่กับลุงแม็กเอามาฝากในวันนี้ จะช่วยให้การชงเอสเปรสโซ่ที่บ้านของคุณ สนุกและได้รสชาติถูกใจมากขึ้นนะคะ ลองนำไปปรับใช้ดูค่ะ
แล้วถ้าคุณผู้ฟังมีคำถาม หรือเคล็ดลับอะไรเด็ด ๆ อยากแบ่งปัน ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ พวกเรายินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และอบอุ่นจากพวกเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ